ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Yes or No Room นะครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ไหวแล้วจริง
นี่ ห้องนี้คือห้องที่หนุ่มสาวเนี่ยเพิ่งเจอกันทั้งหมดเป็นครั้งแรก
เฮ้ย
เมื่อกี้เราเจอกันแบบไพรเวทตัวต่อตัวไปแล้ว อันนี้ได้เห็นหน้าทุกคนที่เข้าร่วมวันนี้นะฮะซึ่งพี่จะให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวก่อนเอาเป็นสไตล์ตัวเองเลยนะแนะนำยังไงก็ได้เหมือน enjoy คุยกับเพื่อนเลยนะครับอ่ะเริ่มก่อนเลยเราแนะนำตัวครับ
ได้เลย ได้เลย ได้สวัสดีครับผมชื่ออู่นะครับหรือว่า มีอีกชื่อหนึ่งก็ชื่ออูอู่ครับผมก็อายุ ยี่สิบสามปีครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานแล้ว
ครับ
ได้เลยแล้วก็ สาขาที่เรียนจบมาภาษาญี่ปุ่นครับผมมนุษยศาสตร์ครับภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่
โอ้สูงสูงเท่าไหร่
แล้วก็สามครับผม
ร้อยเก้าสามคนต่อไปครับเชิญครับ
สวัสดีครับชื่ออาร์มนะครับอายุสิบแปดปี ชื่ออาร์มนะพี่อายุสิบแปดปี
เออโอเค
เรียนอยู่ที่ศิลปากรนะครับ
ครับ
ชอบเวลาว่างๆชอบเล่นฟุตบอลครับ
ครับ
ดีดกีตาร์ร้องเพลงครับแล้วก็ ชอบไป เที่ยวกับเพื่อนครับไป hang out ไป hang out กับเพื่อน
เที่ยวที่ไหนเที่ยวที่ไหน ไปที่ไหนนะ
ทะเลครับ
ทะเลคนต่อไปครับเชิญครับ
สวัสดีครับชื่อคุณนะครับอายุสิบแปดปีก็กำลังจะเข้ามหาลัยครับ
อ่า เฮ้ยอันนี้ถามจริงเขินใช่ไหม
เขิน
ตัวตัวอยู่เนี้ย เงี้ยเขินใช่ไหม
เก็บเก็บทรงไม่อยู่ครับ
กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย
ครับผม
จบสาขาอะไรมาตอนที่เรียน ตอนป.โท
อ่าอังกฤษโปรแกรม
ไปสาวๆกันบ้างนะคนแรกเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อสกายนะคะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ
ลูกครึ่งที่ไหนครับ
ลูกครึ่งออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียอ่า speak นี้ด้วยนะเออเวลาพูดอ่ะคนต่อไปเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปาหนันค่ะ อายุ สิบแปด ปี ตอนนี้เรียนอยู่ที่เทคโนราชภัฏ
คนต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อมันนี่นะคะ อายุ ยี่สิบ ค่ะ ตอนนี้แก็ปเยียอยู่ค่ะเอ่อ ชอบร้องเพลงค่ะ ตอนนี้ทำเพลง cover ลง YouTube อยู่ค่ะ
กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ล้วงกระเป๋า ดูเหมือนโจรไหม
ดูดูกำกวมมากเลย
ดูกำกวมล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋า
เออแต่ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอน ล้วงกระเป๋าในที่นี้เนี่ยเราจะมีกระเป๋าของสาวๆเนี่ย แต่ละคนคนละใบนะครับโดยที่เราจะไม่บอกว่าเป็นกระเป๋าเนี่ยเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของ พี่จะอธิบายกระเป๋าไปก่อน ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน สาวๆพกอะไรกันมาบ้างแต่เราจะไม่รู้เจ้าของแน่นอน และตอนสุดท้ายเราจะมีเกมให้เล่นกัน กระเป๋าใบที่หนึ่งนะ เป็นไง
ได้เลยเว้ย
เป็นไงสีขาวมันบ่งบอกอะไรถึงตัวตัวตนของเขาไหม
สดใส
สดใสเหรอรู้สึกไง
ใช่แล้วก็
รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนแซ่บๆลายจระเข้
อ๋อคือถ้าแม่งใช้อะไรแม่งแซ่บแน่นอนเพราะมันต้องฟาดหาง
อุ้ยอะไรประมาณนั้น
อะไรเหรอเออรู้สึกไงวะ
รู้สึก ขรุขระดีพี่แบบ
รู้สึกขรุขระนะเออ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 โอเคแล้วดูข้างในหน่อยว่ามีอะไรบ้าง สาวๆเขาพกอะไรกันบ้างครับมาดูกันแน่นอนยุคแบบนี้
ลิฟต์เหรอ
แมสก่อนโควิดไงเออต้องติดมงติดแมสนะครับชิ้นแรกเป็นแมสชิ้นต่อไป
เอ้ย
กระจก
แน่นอน
แน่นอนของส่วนตัวของผู้หญิงพกกระจกนะเพราะว่าเขาต้องเสริมสวยถูกไหมเนี่ยมีคู่กันเลยลิฟ เป็นสีอะไรขอดูหน่อยดิขออนุญาตนะครับ เออ อยู่ไหนวะ
อ่ามันรีบมัน
ลิปมัน เฮ้ยเริ่มมองว่ะใครทาลิปมันวะเฮ้ยเริ่มมองว่ะเออของใครก็ไม่รู้นะวางไว้ก่อนมีอะไรอีกไหมในกระเป๋าสาวๆนะครับมาดูกัน ติ้นติ้นเออไว้ทาปาก นี่หวีแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะหมดแล้วไม่มีตังค์บ้างเหรอวะ แม่งต้องเป็นล้วงกระทงเดี๋ยวกู
อืม
เริ่มมีค่ะ
เป็นกระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้านะครับลวดลายไม่มีเรียบๆเลยบ่งบอกตัวตนว่าเขาเป็นคนยังไง
เรียบง่าย
เรียบมินิมอล
อ๋อเหรอ มินิมอลเลยเหรอชิวๆอย่างนี้เหรอ
ชิลเลยพี่
ชิล
จริงปะ ข้างในมีอะไรบ้าง
With you, the sun is shining.